อ้าวดวงใจ มาไหว้พระเหมือนกันเหรอ
รอแป๊บนึงนะ
ค่ะ นี่เหรอหม่อมหลวงนภดลน่ะดู smart ดูโก้เสียจริงแต่ไม่น่ามาหลงรักอีนี่เลยได้ยินมาว่าแม่เคยเป็นเมียน้อยมาก่อนด้วย
จริงเหรอ เธอไปได้ยินข่าวมาจากไหนอะไหนลองเล่ามาดูสิ
โอ้ยเขาลือกันให้ทั่ว
แล้วที่ไม่มีพ่อเนี่ย พ่อตาย หรือว่าพ่อแม่เลิกกันจ๊ะ
คุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อ เป็นคนบ้านนอก
แต่คุณแม่ก็พาลูกๆมาอยู่กรุงเทพนานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นคนกรุงเทพแล้วค่ะ
คนบ้านนอกก็คือคนบ้านนอก จะมาทึกทักว่าตัวเองเป็นคนกรุงเทพแล้วไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เธอเป็นญาติฝ่ายไหนของคุณจิตเหรอ
ดิฉันไม่ได้เป็นญาติกับคุณจิตหรอกค่ะ
ไหนตะดนบอกฉันว่าเธอเขาเหล่ากอเธอเป็นผู้ดีไม่ใช่เหรอ ตะดน ชาวนาน่ะไม่ใช่ผู้ดีนะลูก ลูกต้องเลิกคบกับแม่นั่น แม่รับไม่ได้ที่จะเอาผู้หญิงพันนั้นมาเป็นสะใภ้ ถ้าลูกอยากแต่งงานกับแม่นั่นจริงๆก็อย่าให้พวกเทือกเขาเหล่ากอของมัน มาทำวุ่นวายให้เสียชื่อวงตระกูลเราเด็ดขาด
รักน้องดวงใจคนเดียวนะคะ
ลูกตะดนจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนู นี่หนูไม่ได้นอนกับผู้ชาย จนจำพ่อของลูกตัวเองไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ